กาต้มน้ำเสียอ่ากดน้ำไม่ออก อย่าเพิ่งไปซื้อใหม่ ขั้นต้นอันดับแรกต้องแกะฝามันออกก่อนอ่าค่อยๆแกะนะ ด้านในมันเนี่ยมันจะประกอบด้วยตัวปั๊มน้ำหนึ่งตัวปั๊มน้ำสองลูกยางเนี่ยลูกซีลเนี่ยสังเกตว่าลูกซีลเนี่ยมันจะไม่เกาะกันอยู่ ปัญหาที่มันเกิดเนี่ยมันเกิดจากซีลตัวนี้หลุด ตัวปั๊มลมเนี่ยยังสามารถใช้งานได้ แต่ถ้าปั๊มลมเสียเนี่ยก็ไปสั่งซื้อเอา การใส่ซีล เนี่ยใส่ไปเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยใส่ไป ใส่ไปทำไมต้องใส่นะเดี๋ยวหัวหน้าเผ่าเนี่ยจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมต้องใส่แบบนี้ เมื่อใส่ซีลยางเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอามาประกอบอ่าให้มันเข้าล็อกของมัน สังเกตไหมไอตอนซีลมันหลุดเนี่ยตรงเนี้ยเวลาเรากดไปเนี่ย กดไปอากาศเนี่ยมันจะออกด้านข้าง มันทำให้อากาศเนี่ยมันไม่กดเข้าไปเนี่ยมาดูข้างในมันเนี่ย ข้างในมันเนี่ยจะเป็นรูอ่ะบางคนเนี่ยสงสัยว่าเวลากดน้ำไปเนี่ยน้ำมันจะไหลออกช่องไหน มันจะมีท่ออยู่ตรงนี้ของมันไหลออกมาจากฝั่งนี้ เนื่องจากภายในเนี่ยเวลาเราครอบไปเนี่ยมันไม่มีอากาศ เมื่อมันไม่มีอากาศ อากาศที่เรากดไปเนี่ย มันจะทำปฏิกิริยาดันลมเข้าไปก็เหมือนการปั๊มน้ำมาดูอ่าหลังจากที่ใส่ซีลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ว่ามันจะใช้งานได้หรือไม่ เห็นไหมออกยัง ออกยัง นะก็หมายถึงว่า ตัวซีลเนี่ยอ่าซีลเนี่ยมันเสีย อีกอย่างเนี่ยปั๊มลมเนี่ยมันเริ่มหมดอายุการใช้งานแล้ว เนื่องจากเนี่ยเราใช้มานานแสนนานนะนี่คือการแก้ปัญหาเบื้องต้น ถ้าพี่ๆทุกคนคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ สุดท้ายนี้มีใครมีอะไรสงสัยไหม ถ้ามีเชิญถามได้ แต่ถ้าไม่มีก็เชิญแยก เน้นย้ำซ่อมฟรี ไม่เสียตังค์ มาบ้านผู้ใหญ่บ้านเลย สวัสดีครับ เสียเวลาประชุมหมดแล้วเนี่ย